มึงหลังแรกเป็นยังไงนี่ เหยื่อเขียดผม อยู่บ่นี่ อยู่บ่อยู่บ่ แต่มีห้อยกินครับมีห้อยตีอยู่ ห่วยบ่รู้แม่นปลาตัวนี้ พุ่นกบ กบคือมากินเขียดบาดนี้ พี่แล้วบาดนี้ โอ้ พุ่นน่ะอู้ อันนี้ดิ้นเดียวๆแล้ว ไม่หยังไม่หยัง โอ้ ไอ้ล่ะ นั่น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 แต่ว่าได้ยินเสียงดิ้นอยู่ได้หลังตองหนานี่ครับ <laughs> เอาขึ้นบ่แม่น แม่นบ่ นั่นแม่นอีดีครับผม มีโตมีโตหลังนี้มีโตครับ ได้ยินเสียงดิ้นอยู่ว่าหันนี่ นั่นรุ่นเดียวกันเลยครับปลาไหม เอาเปิดถุงวางเปิดถุง เดี๋ยวเอาหางมันย้อนลงจับไว้แล้วก็จังจับไว้ จับไว้เออมันยังบ่หลุดบัดนี้ยังปลดง่าย สวัสดีครับผม สวัสดีตอนค่ำ หาโมงแรงครับผมออก Haa Yoo หากินคือเก่าครับผมกับเบิ่มอีสานนครบึงครับผม มากับบักสิงโตแหละครับพูดมันเนี่ยมันทั้งพูดนะครับบักสิงโตมันเป็นเมืองไม้ทานนะครับ มันนี้ได้มายี่สิบหลังคือเก่าครับผม ได้ขั้นยี่สิบหลังกับเหยื่อเขียด แต่ว่ามันนี้ได้มาหลายโตอยู่ครับผมเขียด สามสิบสี่สิบโตได้สิยำย่างเอ่ยยำยักรอบสองรอบแล้วครับผมยำหลายๆรอบเอาครับผม ได้เขียดมาหลายอยู่มันนี้ ถ้ามาสั่งไม้เก่าแล้วครับผมแต่ผมใส่มาจากทั้งพุ่นรอบนั้น แต่รอบนี้ใส่ไปทั้งผีไปครับผมใส่วนไปพุ่น รอบนี้ผมใส่มาจากทั้งพุ่น มันนี้ใส่ไปทั้งผีครับผมมันสิมีโตบ่ สิงโต มาพี่สิงโต อายุกินกับผมบอกมาหลายครับผมมายี่สิบลังครับพ่อ เดี๋ยวยามได้หลายเทื่อเอาผมเหยื่อเขียด ไปใส่หลายกับ อันนี้ผมเป็นตะใส่เลยครับใส่ซ้ำนี้พอดีแหละเจ้าลังครับผมเอาเดี๋ยวลังแรกเอาหนีแล้วครับนี่อย่างไรก็ฝากเรื่องว่าได้ฝากมาฝากกดถือใจแน่ครับผม ฝากกดติดตามไว้นะเดี๋ยวเป็นกำลังใจให้ผม ไกลแล้วครับไกลสิฮอดแล้ว <laughs> เมืองยี่สิบลังจิมีโตบ่ แต่ว่าน้ำน้ำแถวนี้เป็นตะมีปลาอยู่นะครับผม ผมมาใส่อยู่ทั้งผุ่นใส่มาจากทั้งผุ่นล่ะเนี่ยกันแท่นี่นะครับ ปลาไหลครับผมได้หลายครับมันน่ะ ได้วางโลสองโลนี่แหละครับปลามีตัวงามปลาคอไหม วันนี้ได้เอาเหยื่อเขียนมาสับ ที่แรกว่าสิมาแต่วันนะครับวันได้เขียนมาหน่อยเดียวเลยผมมา ฝนตกพอดีครับเมื่อวานนี่วันนี้ฟ้าแจ้งจางฟางครับผม ฟ้าแจ้งเลยวันนี้ครับผมเมืองช่องที่ว่าตกแล้วครับฝนแต่ก็บ่แน่นะครับของอยู่ทั้งฟ้า ได้ล่ะไปใส่เบิด เหยื่อเขียดครับผม เขียดกระซังเขาคือเก่าเหรอครับผมได้ไปไต่เอง ผมไปไต่ยังไงบ่มีไหม ผมไปสั่งเขา เขาเอามาให้ผมเอามาให้ได้มาขึ้นหมดละ ตัวใหญ่ตัวงามอยู่ครับผมเขียด จะเขียดมันกบบูนี่ผมว่ามันกบหน่อยแล้วนี่ เนาะกบใช้ได้คือกันแหละครับผม ปลาเอาของกินคือกันล่ะ เอา เอานี่เลยลังเลยมันสิมีโตบ่มันนี่ ฝ่าแจงจางฟาง เอามาเด้อขอตัวใหญ่งามเด้อ ไปขอใส่ครับผม ตะเวนตามลงแล้วครับผม พุ่นแล้วครับผมมีใส่ไปหนีแล้วครับ ได้ใส่ไปพูนนะครับพุ่นยาวไปพุ่นครับผมต้นสะแบงพุ่น แต่มื้อนั้นผมมาใส่มาแต่ทางพุ่นครับผมพุ่น มื้อนี้ก็เลยสวนทางครับผม ใส่ไม้เก่านี่แหละครับนี่ไม้นี่ ใส่ไปนี่แหละครับ แต่สิใส่ไปทางพี่ละมื้อนี้เมื่อวันมื้อนั้นใส่มาแต่ทางพูนปลาหลายดีครับแถวนี้มีตัวงามเลย เมื่อมื้อนี้สิมีโตบ่บรรยากาศก็ดีครับผมเมืองส่งสิบ่โตหรอกครับฝน งดนี่เถาะตกซุมื้อหลายก็บ่ไหวครับผม <laughs> เอาเดี๋ยวรอติดตามกันครับผมมึงสิมีโตบ่ รอบนี้ นี่โตนี่โตนี่แล้ว อันนี้เดี๋ยวนะ ไปเรียนน้ำมันจะใส่อีกแล้ว ฮะ <laughs> ปักสิงโต มันนี้มันมาใส่เวียดนามมือสิมานบ่ อ่าอยากมานำมาสั่น มันนี้ใส่เบ็ดเขียดสิมานบ่เนาะดูมือ เอาเดี๋ยวผมใส่มือหลังที่ถ่ายครับผมได้เฝ้าใส่ใต้เว้นลงนะพุ่นถ้าพุ่น ใต้เว้นลงแล้ว มันสิมีโตบ่ เบ็ดยี่สิบหลังกับเหยื่อเขียด เดี๋ยวสิยามจักสองรอบครับผม รอบรอบแรกประมาณจักทุ่มสองทุ่มครับผมทุ่มกว่าสองทุ่ม แล้วดึกๆจังสิออกมายามอีกเทื่อนึงครับผม เขียดมันเหลือหลาย น่าสิเหลืออยู่แล้วครับผมน่าสิเหลือหลายอยู่ไหนหลายไหนมาหลายตัวอยู่ครับผมเขียดน่าสิพ่อสองรอบอยู่ แล้วก็รอบอยู่ท้ายกับรอบสองเลยครับคู่เบ็ดเลย ยามสองรอบก่อน มีโตบ่ เนี่ยเขียดมานี่ พอจาก ตัวใหญ่งามนะจากสองสามโล พอหลายดอกพอจากสองสามโลพอ มีหมดอ่ะ โอ้จะแม่นไม่นั่งหนากล่องข้างนอกสิงโตมึงนี่ เนาะลอยครับผม เดี๋ยวพอกันพุ่นแล้วครับผมมายามรอบแรกประมาณสองทุ่มทุ่มกว่าสองทุ่มนี่นะครับเอาเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวพอกันครับผมยังอยู่สิบกว่าลังเนี่ย เดี๋ยวไปไป สวัสดีครับผม สวัสดีตอนค่ำสองทุ่มแล้วครับในเวลามายามเบ็ดแล้วกะมากับบังเกิดเก่าครับผมเพิ่นเสียบเบ็ดอยู่ข้างหลังผมเซขี่กระเดือนนะครับวางสิบกว่าลังนี่ล่ะได้ไปเต็มหนึงแล้วครับพ่อคออ่ะตัวงามอยู่ครับพ่อคอเดี๋ยวยามของเพิ่นเลี้ยวก็ตองผมเลยครับผมว่ามันโตกันไหมใส่อะไรกันได้แต้มหนึงแหละเหยื่อขี่กระเดือน <laughs> มึงสิมีอีกบ่เหยื่อขี่กระเดือนแต่ของผมเหยื่อเขียดบัดนี้มีอีกบ่บางทางใด
อันนี้
ทางนี้มีบ่
สี่พี่
ตอนมาใส่บ่ได้ถ่ายให้มึงครับผมตอนบังเกิดใส่อยู่ไสล่ะ
เดี๋ยว
โอ้นี่ดิเออม่วนเลยว่าบังนั่นนั่นมันดึงเขาอันนี้อยู่มันอยู่บ่อยู่บ่
อุ้ยดิ
ใส่
อืม
ใส่โอ้นั่นโอ้เห็นตัวแล้วครับปลาดุกปลาดุกปลาดุกมันจะขาดมันจะขาดบังมันจะขาดเศร้าหยากันมาเลยเออเศร้าหยากันมานั่นน่ะเออนั่นล่ะเศร้ากันมาเลยมันสิดูได้ปลาดุกน่ะแล้วว่ามันตามมือเลย
รู้แล้ว
รู้หรือบ่โอ้ยปลาดุกแม่ตัวงามเลยว่าหั่นนี่อ๋ออ๋อบ่เป็นหยังเดี๋ยวมันกินไม่ดอกนั่นดินั่นดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามีดสับเอานี่นั่นเห็นนั่นนั่นครับเห็นบ่
อืม ถือว่าถือว่า
บ่ฮู้ว่าถือบ่เด้อเนี่ยบ่เห็นถือแล้วไก่บ่นั่นบ่ได้สมวกมานำไหมเห็นบ่เดี๋ยวให้น้ำมันเซาขุ่นก่อน
ไม่เห็น อืมใส่ใส่เดียว
เออเสียบเหยื่อไว้เลยมันก็ลมากินได้บ่หั่นนี่บ่แม่นมันบ่หลุดดอกเห็นบ่ถืออยู่ได้บ่หั่นนี่บ่ฮู้ว่าถือไสมันคันถือหัวก็สิสิบ่ตายดอกคือบ่หั่นอ๋อบ่เป็นหยังนะครับผมเดี๋ยวเสียบเหยื่อไว้ใหม่
อืม
<laughs> ปลาเข็งครับผมแต้มที่สองของเพิ่นบ่หันปลาดุกบ่ได้โตครับผมเพราะว่ามีดสับบ่หันก็บ่ถือบ่ฮู้ว่าถืออยู่ดอกแต่มันหั้งไปไสดอก
ตัด
ฮะตัดยังไงมันถอดออกได้อยู่มันตายแล้วปลานั่นไปตัดสายยังไงนั่นดึงขึ้นมาจับตะขอเบ็ดแหมเออมันดึงขึ้นมาได้อยู่ปลามันตายแล้วปลาเข็งมันตายแล้วน่ะเห็นบ่หักลงบัดหักลงเออนั่นล่ะว้ายสิไปตัดสายยังไงซ้ำปลาเข็งตายบ่แห้งเลย <laughs> สองแต้มครับผมเนี่ยขี้เดือนสิบกว่าหลังตรวจเอาเดี๋ยวถ่ายมือของผมบัดนี้สิมีโตบ่เหยื่อเขียดผมไปสิมานกันของผมยี่สิบหลังไฟก็มาดวงเดียวครับผม <laughs> เอาเดี๋ยวมือใหม่เพิ่นปิดเทอมใหม่แล้วได้มานำกันเรื่อยๆแล้วบัดนี้จังว่ากันมือใหม่ครับ มัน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 มือสอตัวยังไงมันงาม ไปครับผมของบังเกอร์เบิดล่ะไปเมืองของผมบันเหยื่อเขียดทำงานบ่ยี่สิบหลัง ยี่สิบหลังใส่อยู่ต่อกันมาเลยครับนี่กันแท้มันเป็นกันแท้ทางเขาสวนเพิ่นเส้นเดียวกันเลย มึงหลังแรกเป็นยังไงนี่ เหยื่อเขียดผม อยู่บ่นี่ อยู่บ่อยู่บ่ แต่มีห้อยกินครับมีห้อยตีอยู่ ห่วยมันรู้แม่นปลาตัวนี้ พุ่นกบ กบคือมากินเขียดบาดนี้ พี่แล้วบาดนี้ โอ้ พุ่นน่ะอู้ บอกไงครับผมมึงจีล่ะ อ๋อเดี๋ยวผมไอ้จับปวดเอาก่อน บอกไงครับผมผมกินเขียด มึงจีล่ะโอ้ยตัวอีบเลย มันผมใส่เบ็ดกบมันคือตัวใหญ่ปานนี้กบเถาพร้อมหน้าครับผมมึงจีล่ะบักอีบเลย เหยื่อเขียดไหม โอ้เอาขาดสีมันครับผม เดี๋ยวมันรู้ตัวนี้พอลิ้นมันหน่อยเดียวนึงตัวนี้ มันกินเขียดเฉย กบกินเขียด <laughs> ผมกำลังเคยเห็นนี่แหละ โอ้ยบักอีบเลยครับเมื่อกี้ล่ะ เอาเอาขาดสีมันกันยังสี่ละ เหยื่อเขียด <laughs> เตรียมแรกครับผมนี่ เอาลงไปเขียดครับผมก็เอาเอาเบิ้ลละ บอแต่งูเท่านั้นละ เอาอย่ามัดไว้ดีที่มันสิรุดจน เหยื่อเขียดผมทำงานแล้วหาเป็นกบเด้อกบเป็นเขียด ย่างลายบน ย่างลายอยู่ครับผม โอ้แตกเสียงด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 ังแรกก็โดนกบเลย เมืองอย่าดินแห้งไรโอ้ หมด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 ออกใช่ปะ ไม่ออกครับผม
อ๋อ ตัวนี้
มันนั่งหาอย่าง สี่เขามาเด้นี่เขียดบ่ได้ไปไต่เอาเองเลยนี่มันเปลี่ยนออกยังไงเฮ้ย ตีขาดครึ่งเลย อ๋อนางแรกก็โดนกบ <laughs> ขาดสิมันยังสิละ เอายืนขอประคองใหญ่เด้อตัวสองเคียงนี่ละ พอหลายดอกเอาไว้มันก็มันนี่ละ เอามันมันเด้อ ลุยต่อครับ แต้มแรกผมมาแหละกบตัวบกใหญ่ไหม กบกินเขียด โอ้ย ตัวบกยางงามไหมผมใส่เบ็ดกบมันก็บ่ได้ตัวใหญ่ปานนี้ นั่นหลังนี่ก็ถือกันตัวนี้ครับปกคอ มึงเดี๋ยวเขียดในข้าปากอยู่ไง ฮะนั่นของตัวบ่ใหญ่ครับผมมึงเดี๋ยวนั่นเขียดนี่เต็มปากอีหลีอยู่นะ เอาเอาเอาเดี๋ยวปวดเอาครับผมแต้มสองผมมาแล้ว สองแต้มแล้วครับของผมเหยื่อเขียดหลังแหลกปลาคอโอ้ยหลังแหลกกบกินหลังที่สอง ไอ้ปลาคอหน่อย หลังนี่โยกแล้วครับพุ่นพุ่น หลังนี่เห็นโตเฮือนครับผมโอ้เหยื่อเขียดผมทำงานดีตัวละเศร้าหลังไหมมึงจะละพุ่นพุ่น ตัวใหญ่บ่นี่ ตัวใหญ่บ่ โอ้ได้การได้การ ใส่ได้อยู่ใส่ได้อยู่ครับผม บ่คือตัวบักหันดอกซ้ำโปมือนี่ เฮ้ยหลุด โอ้หลุดครับผม โอ้มันเกี่ยวหยาวหันนี่ตีถือบ่ล่ะ โอ้บ่ถือครับ โอ้ตัวงามแล้วหันเกือบซ้ำแขนไหม โอ้ผมมันมีฟันบ่ถือซ้ำบ่หันนี่ อ๋อบ่เป็นหยังเลยครับผม <laughs> โอ้ยเนาะ ลมอวยๆมาแล้วครับ <laughs> ว่าหันรุดแม่ครับผมปะคอตัวซ้ำแขนนี่แหละ เสียดายอยู่ว่าเอามีดฟันกับบ่ถือครับผม มันจะมีอีกบ่ พออีกจักสามสี่แต้มเนี่ย นี่ดินางนี่เห็นโตแล้วครับผม เห็นโตแล้วรุดอีกบ่ตัวนี้อย่าว่ารุดอีกเด้ โอ้บ่น่ารุดหรอกครับตัวนี้ โอ้บ่แน่ครับผม เกี่ยวปากหน่อยเดียวอีกแล้วโอ้เดี๋ยวผมไปเศร้าเอา บางๆมาจับไว้ นี่เลยน้ำสีรุด ตัวงามตัวงาม เดี๋ยวมันสิรุด รุดคือบ่หันนี่บ่ได้เลยดิ เอาขึ้นโคก่อนครับผมบ่ได้ บ่หันต้นใหญ่กว่านี้ได้บ่หันนี่ ซ้ำนี่นะครับตัวมันหลุดไปโอ้เสียดายครับเดี๋ยวมันมากินใหม่ดอกครับผม เอา แต้มที่สามผมแหละ มัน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  <laughs> เงียเขียดเดี๋ยวผมว่าสิมายามอีกอยู่จักรอบอยู่เด็กๆมึงเขียนยังไรบ่ แต่ว่าขี่เดือนไอ้บางเกิดมันก็ยังอยู่เดี๋ยวสิมาอีกอยู่รอบนึงครับผมเด็กๆปลากินดีอยู่ครับ ตัวงามอยู่เกิดมันรุดที่กันครับเหลือหน่อยเดียว ไปเรื่องโขกก่อน ขึ้นโคกแล้วก็ปลอดภัยอะไร เป็นยี่สิบลังครับผม มานอยู่ไม้นี่ปลาหลายครับผมเดี๋ยวสิมาซ้ำอยู่ดอกมาเรื่อยๆครับไม้นี่ แต่ก็เบียนมือมาไหมมาสมือไว้เดี๋ยวดอกฟ้ามันตื่น เดี๋ยวไปต่อ ตัวใหญ่เด้อมืออื่นเขานี่ต้องซ้ำ ไอ้แข้งนะตัวละโลนี่นะเพราะท่านพอตัวไหนเลยนี่ เอา ลมอวยอวย อย่าว่าตกได้มือขึ้นนี่มือแรงนี่แม่ล่ะ เบ็ดใกล้สิเบิดแล้วครับเบ็ดยี่สิบลังได้ซ้ำนี่ก็โอเคแล้ว วันหนึ่งหันย่างไกลมาไปพอเบ็ดผู้ใดดอก เดี๋ยวพอตัวบ่ใหญ่ครับผมซ้ำแขนนี่แหละทั้งหมดได้ทายให้มึงครับผม มึงจะมีอีกบ่นี่เพื่อนสิเบิดดอกเบ็ดผม นี่บ่อยู่ใส่บุญล่ะ ใส่ห่างเติบอยู่ครับผมบ่ได้ใส่ที่ไหมเบ็ดเศร้าหลังก็ได้ใส่ห่างกันแน่ โอ้นี่หลังสุดท้ายตัวนี้ นี่ครับผมมัดไว้อยู่ผมขอดไว้อยู่ นี่ตัวบ่นี่หลังสุดท้ายนี่ มีตัวบ่ยังเด็กเขียดยังคือเก่าอยู่ตายบ่ บ่ตายครับผมเอาเอาไปหันละเดี๋ยวเผื่อมันมากินดึกๆเดี๋ยว ดึกๆผมจะเด็กออกมายามอีกจักหน่อยอยู่ครับผมอีกจักรอบหนึงเพราะว่าเขียดยังหลาย เอาเอาเดี๋ยวจังว่ากันครับผม เรียบร้อยครับผมขึ้นนี่ นี่แหละครับผลงาน ได้กบมันตัวหนึ่งไหมมึงจะล่ะกบเถาครับผมตัววงใหญ่ไหมมันกินเขียดเสย ครับปลาคอของผมได้จักตัวดอกสองสามตัวนี่ล่ะ เขาเขาบังเกิดตัวหนึ่งครับผมปลาคอแล้วก็ตัวบักใหญ่ก็มูนั่นถือเบ็ดเขาครับผม มันถือปลาเค็งเนี่ยปลาเค็งอยู่ในปากมันครับผมเนี่ยมึงจะตัวบักใหญ่เลยครับ เบ็ดผู้ใดดอกครับบ่ฮู้มันโดนหลายมือแต่ปลาบ่ทันเน่าเขาน่าจะกู้เบิดครับผมแต่มื้อเช้านั่นล่ะ แต่ปลามันยังดีอยู่ครับเอาไว้ให้ลูกน้องครับผมไว้ให้สิงโตก็ได้ตัวบักใหญ่แม่ซ้ำเขียน แล้วก็ของผมหลุดไปตัวหนึงครับผมกับที่รุ่นเดียวกันกับตัวนี้แหละครับนี่หลุด มีดฟันบ่ถือครับผมโอ้เสียดายอยู่ว่ะ เอาซ้ำนี่โอเคแล้วครับนี่ซ้ำนี่วางโลนึงเลยครับนี่มึงกบอยู่ล่ะบอกยางอ้วนไหมโอ้เตียดเปียดอยู่ <laughs> เอาเดี๋ยวผมจะได้ออกมายามอีกรอบนึงนี่ก็ประมาณจักสี่ทุ่มกว่าๆนะครับตอนนี้ก็เกือบสามทุ่มแล้วล่ะเอาเอาเดี๋ยวจะพอกันอีกรอบนึงครับผม เมืองรอบรอบสองสิมาซ้ำใดมึงจะละอู้กบไหมผมก็เคยพอแล้วครับ กบกินเขียด <laughs> อู้มึงจิล่ะ เปียดเปียดว่าไง สวัสดีรอบดึก สี่ทุ่มกว่าๆลมเย็นๆครับผมข้างเดือข้างหนาวอากาศเย็นๆหนาวๆแหละครับ บ่ฮู้ว่าสิมีโตบ่รอบนี้ รอบที่สองแหละครับรอบแรกก็เลยหลายโตอยู่ได้หอดกบครับผม ใส่เหยื่อเขียด แต่ของบังเกือว่าหันผมย้ายกายมาว่าหันบ่มีพ่อโตครับ ก็เลยลวงมาเมืองของผมเลยเมืองสิมีโตบ่เสื้อเหยื่อเขียด รอบนี้สิมีบ่รอบว่าหันหลังแรก นี่หลังแรกครับผม ถือกบตัวบักใหญ่เลยเด้หลังแรก รอบนี้เป็นไดนี่ โอ้ยังอยู่ครับผมยังอยู่เอาเอาบ่เป็นหยังครับผม ยังอีกหลายอยู่ ยี่สิบหลัง ลมอวยอวยอู้เย็นขนาด ทั้งเดือทั้งหนาวตัวนี่ มึงจะมีตัวอีกบ่นี่ อยู่ใส่ละเบ็ดก็ได้ ผมใส่ห่างอยู่ครับ เพราะว่ามันบ่หลายหลังก็เลยใส่ห่างๆแน่ หลังนี้ยังดิ้นอยู่ <laughs> อู้หูถ้าหุ่นฟ้าเหลือแมบๆอยู่ครับ บ่จะมีพ่อโตครับผมผมยางไกลมานี่ มาไวขวดบ่ครับผม บ่เป็นหยังนะครับก็ย่างออกมึง เพราะว่ามันได้มาล่ะ เขียดมันยังหลายนำแน่ หลังนี้เป็นไดนี่ โอ้นั่นดีดเดียวๆอยู่ครับ อ๋อบ่เป็นหยังนะครับผม ใส่เวลาบ่โดนครับผมมันก็ออกมายามอีกรอบนึงล่ะ มันต้องถิ่มไว้ยักสองสามชั่วโมงก่อนครับ สิเบิดแล้วครับเหลือหลังเดียว บ่มีพ่อโต <laughs> บ่เป็นหยัง เดี๋ยวมื้อสองยังว่ากันครับผมเดี๋ยวรุ่นหลังสุดท้ายก่อนสิมีโตบ่ มีบ่บ่มีคือกันครับผมเลี้ยงเดียวๆอยู่หั่น <laughs> เอาผมเป็นหยังนะครับผมลมอวยๆมาล่ะผมเฝ้ายามน้ำแน่ครับผมจานฝนตกห่ำลมมาล่ะ เอาเดี๋ยวไปพอกันมื้อคืนสองครับผมสำหรับคืนนี้ก็ฟันเด็ดราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับผมเอ้ยมึงล่มจีล่ะ <laughs> สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้า อากาศเย็นๆครับผมเช้านี้ เมื่อคืนก็เริ่มหนาวมาแล้วครับลมอวยแล้วครับผม ลมหนาวอวยแล้ว เดี๋ยวเวลามายามเบ็ดแล้วครับเมื่อคืนผมมารอบสองบ่ได้พ่อโตครับ <laughs> ลมว่าซั่นนี่ เมื่อคืนก็อากาศเย็นๆหนาวเริ่มหนาวแล้วเดี๋ยวจักหน่อยสิได้หาปูมาใส่ได้ครับผมบัดนี้เหยื่อปู ลมอวยแล้วต้องใส่เหยื่อปูครับผม แล้วก็สิใส่เหยื่อเขียดเอ้ยไอ้เบ็ดขี้เบ็ดกบเลยบัดครับผมลมเย็นแล้วครับอากาศเย็น ลมอวยๆมึงสิมีโตบ่เช้านี่ เดี๋ยวมึงของบังกือก่อน มากับบังกือคือเก่าแล้วครับ มีพ่อโตบ่ บ่มี ห่วยมันแม่นบ่ล่ะ อากาศก็ดีครับผมมึงเดี๋ยวลมอวยๆยามเช้า บ่ได้มาไต่ปลาแล้วลมอวยๆจังซี่ เขาไต่ได้หลายแล้วเขามาไต่แหม ผมผมบ่ได้มาติล่ะ มึงท้องฟ้าติล่ะครับผม เอ้ย อากาศเย็นดีครับเช้านี้บ่ทันมีพ่อโตครับผมของบังเกิดน่าสิเบิดแล้วล่ะเดี๋ยวไปเมืองเบ็ดเขียดโอ้ยเหยื่อเขียดผมบัดนี้ ยี่สิบหลัง เพราะว่ามาเมืองมื้อคืนรอบที่สองบ่มีพ่อโตครับผม ออกมาไวแน่เด้ เมืองเช้านี่สิมีโตบ่ มีพ่อแต้มบ่นี่ สิงโตไปเมืองก่อนล่ะครับพุ่นอยู่พุ่น เอา เอา เบ็ดอยู่นี่ไปไส โอ้อยู่พุ่นโอ้ย ลงหม่องครับ <laughs> เดี๋ยวโอ้ยหลังแรกมันขึ้นถือกบใหญ่อยู่นี่เด้กบมากินเขียด เสามามึงจะเขียดเปื่อยเบิดบักหอยมากินครับผม แสดงว่าอากาศหนาว ต้องหาเหยื่อปูมาใส่แหละครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังว่ากันครับผม ไปสิงโตไปเมืองก่อนล่ะ หลังแรกบ่มีโตครับผม มึงสิมีบ่เช้านี่ โอ้ย <coughs> ห่วยเขียดคือยังสุดังแต่ เนี่ยหลังนี้ก็ยังคือเก่าครับเมื่อคืนก็หลุดอยู่นี่ตัวหนึ่งครับผมตัวซ้ำแขนนี่ นั่น ดิ้นเดียวๆคือเก่าอยู่ตัวนี้ ผมว่าปลามันเริ่มบ่มันบ่กินแล้วเด้บัดนี้ อากาศมันหนาวแล้วครับ โอ้ยพี่แล้วบัดนี้ สิงโต เป็นตาได้กินบ่เฮามื้อนี้ เป็นตาได้กินบ่คือมีซีรีส์แต่เช้านี่ นั่นเขียดยังสุหลังครับผม บ่สัวบ่หยังเลย โอ้ยหนอ มีบ่เช้านี่พอจัก สองสาม แต้มแหน่ พอได้เติมกันมื้อคืน <laughs> หลังนี้ก็ได้นี่ นั่นหลังนี้มีตัวแล้วครับเห็นตัวแล้วพุ่นนอนขาวอยู่พุ่นครับเห็นบ่ในน้ำบ้าง เอาขึ้นมาเลย ถอนขั้นละดึงขึ้นมาเลย เออ พอได้ตืมกันอยู่ตัวนั้นแต่มันหนังตายแล้วเอ้าปวดออกนั้นติดอยู่หิมปากมันหน่อยเดียวดอกกันเหยื่อเขียด มันบ่ค่อยกลืนดอก มันเกือครับผมบ่ได้พ่อตัว มื้อวานเพิ่นได้สองตัวเอานี่ถุง มันใส่ถุงเลย แต้มแรกครับผมเช้านี่ เอ้ยมีอีกบ่เนาะเอายังอีกหลายเด้อครับผม ยิงตัวไปเมืองทั้งพุ่นมันถือปลาแล้วบ่ ลุยต่อครับผมได้แต้มแรกแหละ เช้านี่มันจะสิบ่มีครับผมอากาศมันเย็นแหละแม่ อันนี้ดิ้นเดียวๆแล้ว ไม่หยังไม่หยัง โอ้ ไงล่ะ นั่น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 เอาเดี๋ยวเดี๋ยวลงจับเอาครับผมเดี๋ยวมันสิหลุด ไม่ดิ้นแง่งตัวซ้ำเลย เอาว่าได้ตื่มกันอยู่ครับผม แต้มที่สองเลยโอ้ย ดิ้นบอกยางแห้งมันไม่ได้ตัวซ้ำแข็ง เอา ต้มป่วยๆมันก็ยังกินอยู่ครับผมอันนี้มันมาโผล่ไหม โตสับโตสับนี่ปลาไม่ใช่รุ่นนี้เลยครับ รุ่นนี้หลายครับผม แต่ว่าเหยื่อปูอีกกินได้อยู่ซ้ำนี่เหยื่อปูตัวหน่อยพอดีเลย เดี๋ยวเดี๋ยวจังว่ากันมือไหมเหยื่อปู เดี๋ยวสิพามาใส่เบ็ดกบแถวนี้เพราะว่าผมว่าหนากบสิหลายอยู่นี่เสียบนี่นั่น เดี๋ยวมาว่ากันครับผม อ่าสองเต็มแล้วบ้างเนาะ โอ้หนาวครับ เอามามา สองแต้มแล้ว ดินบ่ใหญ่แห้งเพราะว่ามันสิตัวใหญ่แต่ก็โตงามอยู่ครับผม มันมีแต่ปลาใหม่ไหม ปลาเก่าบ่มีอะล่ะ มีแต่บักหอยมากินตัวฟังทางนี้ไหม เขียดเปื่อยเบิด เอาไปหยังครับผม รุ่นต่อ ลมเย็นเย็น ไปหาปูใส่น้อไปหาสอนมิสาบ่ เหยื่อปู อื้อ ลังนี้เป็นไดนี่ ลังนี้มีห้อยสวบอยู่ครับผม หังบ่อยู่ หังบ่อยู่ครับปูนหมากเบ็ดกออยู่เทิงปูน ลมอวยอากาศเย็นมาแล้ว มีอีกบ่จักแต้มไหม บ่ได้ตื่มกัน อันนี้ก็โดนแล้วครับหังบ่ดิ้นบ่หยัง ฮะมันคือบ่ดิ้นนั่นเอาลูกอยู่นั่น ตายบ่นี่
ตายเลย
ตายบ่
ตาย
มันคือตายมันคือบ่ดิ้นบ่หยัง ครับ
มันดิน
แต้มที่สามแล้วครับปลารุ่นเดียวกันเลยครับเอาเก็บเอาบังเปิดปากถุงแล้วเอาหางมันย้อนลงแล้วก็จับไว้ แล้วก็จับไว้เออเอาเออปลดออกมันปลดออกง่ายอยู่ดอกอันนี้เขียดมันบ่ค่อยกลืนมันได้ดอก โอ้ยแต้มสามเลย <laughs> เอามัดไว้ดีนะมันตัวมันบ่ตายมันสิเต้นออกได้ มันเกิด บ่ได้ โรงเรียนปิดเทอมแล้วครับ เดี๋ยวพาไปหาเหยื่อปูสอนในสาเจ้าของนั่นล่ะคือสิหลายอยู่ดอก <laughs> สามแต้มแล้วครับเบ็ดยี่สิบหลัง แต่ว่าได้ยินเสียงดินอยู่ได้หลังตองหน้านี่ครับ <laughs> เอากันบ่แม่น แม่นบ่ นั่นแม่นอีหลีครับผม มีโตมีโตหลังนี้มีโตครับ ได้ยินเสียงดินอยู่ว่าหั่นนี่ นั่นรุ่นเดียวกันเลยครับปลาแหม เอาเปิดถุงวางเปิดถุง เดี๋ยวเอาหางมันย้อนลงจับไว้แล้วก็จังจับไว้ จับไว้เออมันยังบ่หลุดบัดนี้ยังปลดง่าย สี่แต้มแล้วครับรุ่นเดียวกันหมดเลยครับผมปลาแหมมีตัวงามไหม นี่แก หมุนออกเลย เออ งัดลงไปทางผุ่นไหม งัดลงไปทางผุ่นไหมยังงัดขึ้นมาทางผี
วีมันกินไม่ทัน
บ่แม่นดอก ออกได้บ่เย็นนี่ว้ายซ้ำติดหิมปากมันนี่ซื่อ ฮะแต้มสี่แล้วครับ <laughs> มาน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 คัก เบ็ดยี่สิบหลังครับผม สี่แต้มแล้วครับ คุณบักสิงโตนั่งฝ่อเบ็ดอยู่หันหลังหนึ่งมันถือคือกันบ่เมื่อยังไง มันนั่งฝ่ออยู่นี่ ถือบ่นี่คือยังนั่งฝ่ออยู่นี่ บ่ถือโอ้ย แต่ว่าขางเท่านี้บ่ค่อยมีปลาครับผมบ่ค่อยสวบเลย ส่วนหลายสิถือข้างนี้ครับผมปลา ไป ไปลุยต่อยังอีกบ่หลายปานใดหรอกครับผมแต่ก็พอได้ลุ้นอยู่ นี่ใส่ละเบ็ด ใส่ห่างเติบอยู่ครับผม เบ็ดบ่หลายก็เลยใส่ห่างไง อยู่บ่นี่หลังนี้ หลังนี้บ่อยู่ครับ มีฮอยกินอยู่ของบ่อยู่ มีอีกบ่ขออีกจักแต้มแหน่ แม่นสิเบิดแล้วบ่ โอ้ยยังหลังสุดท้ายแล้วครับพู้นเห็นหม้องผมปลูกไว้แล้วขอดไว้แล้ว หลังสุดท้ายแล้วตัวนี่ แต่ว่าปลาไม้นี่หลายอยู่ครับผม เดี๋ยวไม่ยังหาเขียดมาย้อน อยู่บ่นี่หลังนี่ โอ้บ่อยู่ครับไม่ห้อยตีอยู่หลังอยู่ท้ายละ หลังอยู่ท้ายแล้ว เอาเอาเอาเดี๋ยวจังว่ากันมือใหม่ครับผมใหม่นี่มาเรื่อยๆล่ะ โอ้แดด เรียบร้อยครับผมเช้านี้เบ็ดยี่สิบหลังเดี๋ยวสี่แต้มมีโต๊ะงามครับมึงทีละ วางเครื่องลู่นี่แหละครับ ปลามีโต๊ะงาม เนี่ยปลาบอดเต็มอยู่ครับให้นี่ทำบ่ได้มาใส่เอาครับผม มึงจะโตปลาครับผม แดดออกแต่เช้าครับผมพุ่นนี่ยังตาล่ะ แต่เมื่อคืนอากาศเย็นครับผมเริ่มหนาวมาล่ะลมเริ่มบวยครับผม จักหน่อยสิได้หาเหยื่อปูมาใส่ล่ะ เพราะว่ามันลมมันอวยแหละครับ เอา Haa Yoo หากินครับผมยี่สิบหลังของบังเกอร์บ่ได้โหโตครับผมเช้านี้ แดดออกแต่เช้าเลยครับวันนี้โอ้โหทำไมสิฮ้อนคักแต่ว่ากลางเว็น เอาฝากไว้เด้อผู้ใดผ่านมาฝากกดถูกใจแน่ครับผมจะหาหกคนก็ฝากกดติดตามไว้นำเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับ ตากล้อง ก็ใกล้สิฮอดแล้วครับผมใกล้อยู่นี่เป็นเดือนแล้วเอามาฮอดได้เทื่อเอายังได้ก็ฝากให้เด้อแล้วเรากินนี่ก็ฝากเพียงแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับผมโอ้แดดโอ้ แดดแย่งตาครับผมเอาจำกับพวกเด็กปนอยู่นี่ มันขึ้นกันได้หลายอยู่ในห่อนกบผุด เอามันมันมือไม่ยังมากันไหมครับผม